10 อันดับนิสัยแย่ๆที่ทำให้คุณอ้วนไม่เลิก สวัสดีค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนั้นก็คงใฝ่ฝันที่จะมีรูปร่างที่สวยงามพร้อมเพรียว แต่ว่าไม่ว่าจะใช้วิธีไหนในการลดน้ำหนัก ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเลยแม้แต่น้อย นั่นก็เป็นเพราะว่าเรานั้นยังคงทำพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และเป็นการเพิ่มน้ำหนักโดยไม่รู้ตัว ก็เรื่องของความสวยความงามนะคะ เอาใจสาวๆกันบ้าง เรื่องของการดูแลรูปร่างนะคะ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของผู้หญิงแต่ฝ่ายเดียวนะคะ เพราะผู้ชายเองเดี๋ยวนี้ก็จำเป็นที่จะต้องดูแลรูปร่างเหมือนกัน ผู้ชายเองชอบผู้หญิงที่รูปร่างดีผอมเพรียว ใบหน้าแบบจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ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 เช่นเดียวกันค่ะ สาวๆเองเขาก็อยากจะเห็นซิกแพคแบบจัดให้เขาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ ค่ะ เรามาดู 10 นิสัยแย่ๆที่จะทำให้คุณเป็นคนที่อ้วนไม่เลิกกันดีกว่าค่ะ อันดับ 10 หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มีเนื้อสัตว์ หลายคนนะคะก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเลี่ยงทานเนื้อสัตว์ แต่จริงๆแล้วเนื้อสัตว์ก็มีประโยชน์นะ หรือการที่เราทานแต่มังสวิรัติไม่ได้แปลว่าอาหารเหล่านั้นจะปลอดภัยเช่นกัน เพราะการทานแต่อาหารที่มีส่วนประกอบของผัก จะทำให้เราไม่ได้รับกรดอะมิโนที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งบางชนิดก็มีอยู่แต่ในสัตว์เท่านั้น นอกจากนี้นะคะ ผักก็ยังไม่มีกรดอะมิโนซึ่งมีอยู่ในโปรตีนในระดับที่เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์อีกด้วย แต่ถ้าหากกลัวว่าเนื้อสัตว์ที่ขายอยู่ทั่วไปนะคะ จะไม่ปลอดภัย ก็ควรเลือกทานเนื้อสัตว์ที่มีระบบการเลี้ยงในระบบเกษตรอินทรีย์ ซึ่งในปัจจุบันก็มีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เพราะอย่างไรก็ตามโปรตีนและไขมันก็จำเป็นต่อร่างกายอยู่ดีจ้า 9. การทานธัญพืชมากเกินไป หลายคนนะคะเชื่อว่าการทานธัญพืชในปริมาณมากเป็นสิ่งที่ดี เพราะในการลดน้ำหนักนั้นจำเป็นต้องใช้ไฟเบอร์จำนวนมาก แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ธัญพืชที่เราทานเพื่อให้ช่วยในการลดน้ำหนักนั้น กลับมีปริมาณของน้ำตาล แป้งและอินซูลินมากกว่าไฟเบอร์เสียอีก ซึ่งแทนที่จะทำให้ช่วยลดน้ำหนักนะคะ กลับกลายเป็นว่าเป็นการเพิ่มน้ำหนักและไขมัน บริเวณช่วงกลางลำตัว หรือไม่ก็ทำให้เกิดปัญหาในการลดน้ำหนักค่ะ ดังนั้นนะคะ การทานธัญพืชเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไม่มากจนเกินไป 8. ใช้วิธีการไดเอทแบบผิดๆ การไดเอทแม้จะมีหลากหลายวิธี แต่ก็ใช่ว่าวิธีเหล่านั้นจะถูกต้องเสมอไป ในบางครั้งสูตรการไดเอทที่เรานำมาใช้เนี่ยอาจจะเป็นการไดเอทที่ผิดละไม่ดีต่อสุขภาพ และเมื่อวิธีเหล่านั้นนะคะ เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมการไดเอทเหล่านั้นจึงไม่ประสบความสำเร็จ 7. หลีกเลี่ยงการบริโภคเกลือจนเกินไป เกลือจะช่วยให้คุณควบคุมการทานที่มากเกินไปก็จริง นอกจากนี้ยังช่วยจัดระเบียบระบบปริมาณของเลือดและความดันโลหิต ระบบประสาท ระบบการเผาผลาญ การย่อยอาหาร สมองและการทำงานของต่อมหมวกไต มีการวิจัยพบว่าจริงๆแล้วเกลือนั้นมีผลกระทบน้อยมากต่อความดันโลหิต และการวิจัยยังแสดงให้เห็นว่าการบริโภคเกลือที่มีปริมาณที่น้อยเกินไปทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 และยังเป็นสาเหตุของการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ฉะนั้นจึงควรบริโภคเกลือในปริมาณที่เหมาะสม อันดับ 6 งดอาหารเช้า แม้ว่าจะมีการวิจัยและการศึกษาหลายครั้งนะคะ ออกมายืนยันแล้วว่าอาหารเช้าจำเป็นต่อร่างกาย แต่หลายคนก็ยังละเลยกับการทานอาหารเช้า โดยหารู้ไหมว่าการที่เราไม่ทานอาหารเช้า หรือทานโปรตีนและไข่ไม่เพียงพอในมื้อเช้า แต่กลับทานขนมปังและน้ำตาล หรืออาหารเช้าที่มีไขมันและโปรตีนต่ำ จะทำให้น้ำตาลในเลือดไหลเวียนอย่างรวดเร็วทั่วร่างกาย แต่การทานอาหารเช้าที่มีไขมันและโปรตีนอย่างเพียงพอ จะทำให้ระยะห่างระหว่างมื้อยาวขึ้นโดยที่ไม่รู้สึกหิว เพราะอาหารเช้ามีส่วนทำให้เกิดความเสถียรของน้ำตาลในเลือดและระดับของอินซูลิน นอกจากนี้ก็ยังทำให้คุณทานอาหารน้อยลงในแต่ละมื้ออีกด้วย อันดับ 5 ทานน้ำตาลหรือของหวานไขมันต่ำมากจนเกินไป น้ำตาลและแป้งเป็นตัวเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดและระดับของอินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไขมันสะสม โดยเฉพาะบริเวณช่วงกลางลำตัว แถมอาหารไขมันต่ำจะยิ่งทำให้น้ำตาลและแป้งถูกย่อยโดยรวดเร็ว ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกหิวเร็วขึ้น หลังจากที่ทานเข้าไปไม่นาน นอกจากนี้ยังมีผลต่อสมอง ทำให้คุณรู้สึกอยากจะทานอาหารเพิ่มขึ้น แม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกหิวก็ตาม อันดับ 4 หลีกเลี่ยงอาหารที่มีคอเลสเตอรอล จริงๆ แล้วอาหารที่มีคอเลสเตอรอลไม่ได้เลวร้าย แถมยังจำเป็นต่อสุขภาพที่ดีอีกด้วย เพราะคอเลสเตอรอลช่วยป้องกันหัวใจ สมอง ฮอร์โมน และระบบประสาท ปรับสมดุลของฮอร์โมน ช่วยจัดระเบียบสมองและระบบประสาท อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าร่างกายของคุณไม่สามารถสร้างคอเลสเตอรอลได้เพียงพอต่อวัน การทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลบ้าง จึงเป็นสิ่งที่ควรทำมากกว่าหลีกเลี่ยงนะคะ อันดับ 3 งดอาหารไขมันอิ่มตัวสูง ไม่น่าเชื่อว่าอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงน่ะ จริงๆ แล้วเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก ซึ่งจะทำให้เราอิ่ม ช่วยรักษาอาการอักเสบ นอกจากนี้ก็ยังลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและเบาหวาน แถมยังช่วยป้องกันมะเร็งอีกด้วย ดังนั้นก็ควรทานบ้างนะคะ อย่างเช่นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันถั่วเหลือง ไม่ใช่เลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงไปซะหมดทุกอย่าง ทั้งนี้ไขมันอิ่มตัวเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อหัวใจ เพราะไขมันที่อยู่รอบๆบริเวณหัวใจนั้น เป็นไขมันอิ่มตัวแทบทั้งสิ้น และเมื่อเราเกิดอาการเครียด หัวใจก็จะเริ่มใช้ไขมันเหล่านั้นในการทำงาน ขณะที่ไขมันอิ่มตัวปานกลางที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวนั้น ก็ใช้ในการทำงานของสมอง อีกเรื่องที่ต้องรู้ก็คือ ไขมันอิ่มตัวจะไม่เกิดการออกซิไดซ์หรือที่เรียกว่าการหืน ซึ่งจะไม่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระ และไม่แปรสภาพโมเลกุลเป็นไขมันทรานส์ อันเป็นสาเหตุของมะเร็ง 2. พยายามควบคุมความอยากอาหาร หลายคนคิดว่าความอยากอาหารนั้นเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราทั้งที่จริงแล้ว ความอยากอาหารนั้นเกิดขึ้นจากการตอบสนองทางชีวเคมีของสมองต่ออาหาร จริงอยู่ที่ว่าเหตุผลทางอารมณ์เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราอยากอาหาร แต่เหตุผลใหญ่ที่ทำให้เราอยากอาหารนั้น คือเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีภายในสมองที่ควบคุมฮอร์โมนโคลีซิสโตไคนิน หรือ CKK ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความอยากอาหาร ทั้งนี้ถ้าต้องการหยุดความอยากอาหารไว้ก็ไม่ควรอด แต่ควรที่จะทานโปรตีนและไขมันเข้าไปบ้าง เพราะโปรตีนและไขมันจะเป็นสารอาหารที่ไปหยุดการทำงานของสมองที่ควบคุมความหิว แทนที่จะทานแป้งหรือน้ำตาล เพราะนั่นนอกจากจะไม่ช่วยให้ความหิวลดลงแล้ว ยังจะกระตุ้นให้เกิดความอยากอาหารเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้อ้วนไม่เลิก อันดับ 1 คำนวณทุกแคลอรี่ ความคิดที่ว่าการคำนวณแคลอรี่จะช่วยให้ลดน้ำหนักได้น่ะ มันเป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยนะคะ เพราะแคลอรี่เป็นเพียงแค่หน่วยในการวัดพลังงานที่มีอยู่ในอาหารต่อกรัม ไม่ได้มีไว้เพื่อคำนวณปริมาณอาหารที่เราควรจะทานนะจ๊ะ การใช้การคำนวณนอกจากจะไม่ช่วยในการลดน้ำหนักแล้ว อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราขาดสารอาหารอีกด้วยนะ ค่ะ ก็เพิ่มเติมอีกสักนิดละกันนะคะ นอกเหนือจากวิธีเหล่านี้แล้วเนี่ยคือการออกกำลังกายค่ะ เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลย คือผู้หญิงเราเนี่ย คือเรื่องของการกินเนี่ย กินอะไรก็ได้หมดแหละ ไม่ว่าจะกินอาหารเสริม กินโน่นกินนี่กินนั่นเพื่อให้ผอม แต่ก็เราก็ไม่หยุดกิน และที่สำคัญคือเราก็ไม่ยอมออกกำลังกายด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ผอมสักทีนะจ๊ะ และยิ่งเทรนด์ใหม่นะคะ ผู้หญิงไม่ใช่แค่ผอมอย่างเดียวนะคะ จะต้องผอมแบบแข็งแรงด้วย เรียกได้ว่ามีซิกแพคนี่ยิ่งดูเซ็กซี่มากๆเลย จ้า รีบไปออกกำลังกายกันดีกว่าเนอะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปอ๋อ และอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ